คำเตือน คลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นเพื่อใช้เป็นแนวทางในการซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น ไม่สนับสนุนหรือส่งเสริมการพนันที่ผิดกฎหมายทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เสนอเป็นแค่แนวทางเท่านั้น
สวัสดีครับพี่น้องครับผม มื้อนี้แอดมินเก่ามาเชียร์จะพาพี่น้อง เอฟ ซี ตามโค้งสรุปโค้งสุดท้ายของพ่อไพบูลย์นะครับพี่น้องเนาะเซียนสายบน เลขเด่นสิบหน่วยต้องมาครับผมครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเนาะพี่น้องเนาะว่าอาที่เด็ดโค้งสุดท้ายของพ่อนี่ อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงตัวเลขป่ะครับผมหลังจากพ่อให้เด่นบน หนึ่ง ห้า หกครับผมต้องมาเนาะพี่น้องเนาะสิบหน่วยครับผม พ่อกระจับให้ อ่าหกหางนะครับผมเป็นชุดเต็มนะพี่น้องเนาะอันนี้เป็นคลิปที่แอดมินเก่ามาเชียร์ได้ปล่อยตองหวดนะครับผมกะจะสรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะสำหรับ เลขชุดเต็มของพอก็มีหาหนึ่งหนึ่งหาหกหนึ่งหนึ่งหกแล้วก็ หาเก้ากับหกเก้าครับผมนี่คือชุดเต็มที่ แอดมินเก่ามาเชียร์ได้นำเสนอมาได้ครับผม สำหรับเลขล่างก็เดินดีเด้อครับพี่น้องเลขล่างเดินดีครับผมสาม สอง เก้าครับผมต้องมีเนาะพี่น้องเนาะล่างครับ พ่อกระจับให้ชุดเต็มก็มีสอง ศูนย์ สอง เก้า สาม ศูนย์ สาม เก้าแล้วก็เก้า สอง เก้า สามครับผมครับ เดี๋ยวพี่น้อง จับตาเลขของพ่อให้ดีเด้อครับผม เลขล่างพ่อกับเดินดีเง่าต่อเนื่องเนาะพี่น้องเนาะครับ สำหรับคลิปนี้พ่อจะมาสรุปให้ครับผม ก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางตัวเลขโค้งสุดท้ายพ่อไพบูลย์ลูกหลานเก่ามาเชียร์ก็ขอขอบพระคุณพ่อเด้อครับผมที่เมตตาแนวทางให้กับลูกกับหลานเก่ามาเชียร์ส่งต่อพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมครับ ก็เช่นเคยได้ครับพี่น้องฝากกดติดตามเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์กับน้ำเชียร์แล้วก็น้ำเชียร์พารวยนี่เด้อครับพี่น้อง ไปรับชมรับฟังเลขของพ่อกันเลยครับ ลูกหลานเก่ามาเชียร์สวัสดีพ่อไพบูลย์ครับผม
ครับสวัสดีครับกลับมาเชียร์ครับ
ครับ ครับพ่อ อ่าได้ยินข่าวว่ามื้อเช้าพ่อไปลงอ่าหาปลาบ่ครับพ่อ หมานบ่ครับ
ครับครับไป
<laughs>
ไปดังกุ้งดังนี่ละปลาซิวฮะปลาซิวมาเฮ็ดสมปลาน้อย
โอ้ครับผม ครับ กับปลาบ่เอิ้นเนาะพ่อเนาะ
ครับครับน้ำหลายปีนี่บ่อึดครับผม
ครับ น้ำหลายปลากับมาครับผม ครับมื้อนี้ก็ พ่อก็จะนัดให้เลขเป็นโค้งสุดท้ายนะครับผมหรือว่าชุด
บ้างครับของตัวไทยครับผมครับ
ชุดเน้นครับผม หลังจากที่ปล่อยชุดเต็มไปต่องวดเลยเด้อครับพี่น้องครับ พ่อก็จะมาเน้นให้ครับผม ครับ เอาพ่อ ครับสำหรับมื้อนี้ลูกกับมาขอชุดเน้น ที่พ่อจะคัดให้เด้อครับผม
ครับผม พ่อขอบอกเก้าไม่เชื่อกันเนาะเออพ่อว่างที่แหลกมันหนึ่งห้าหกเนาะ
แม่นครับผม
หนึ่งห้าหกพ่อ พ่อที่เอาห้ากับหกออกครับ
โอ้ เอาหากับหกออกจะเปลี่ยนตัวเลขป่ะครับผม
ครับเปลี่ยนตัวเลขเอาตัวร่องมาขึ้นเวทีครับผม
ครับพ่อ
เอาแปดมาขึ้นเวทีเด้อสิบหกกันยาหกห้านี่
ครับ
เด่นหนึ่งกับแปดครับ
หนึ่งคงไว้แล้วก็เอาหากับหกออกเป็นแปดด้วยครับพี่น้องหนึ่งกับแปดครับผม ครับ
ครับผมวิ่งตัวเดียวคือร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหนึ่งมาร้อยเปอร์เซ็นต์ครับบนครับ
วิ่งบนหนึ่ง สิบหน่วยต้องมีให้เห็น ครับผมร้อยเปอร์เซ็นต์ บน
ครับพ่อขอว่างชุดเดียวเนาะสอง แปดหนึ่ง
สามตัวบ่พ่อ
ครับครับ
สองแปดหนึ่ง
สองตัวบนครับแปดหนึ่งครับชุดเดียวครับ
แปดหนึ่งเม็ดเดียวครับผม ครับ พ่อกับ
ครับผมข้างบนท่านี้ล่ะเก้ามาเชื่อต่อไปข้างล่างครับผม
ครับพ่อ
ข้างล่างเด่นสองกับเก้าครับ
อ่าตอนแรกพ่อให้สองสามเก้าเหลือสองกับเก้านะครับผม
ครับผมวิ่งเก้าครับข้างล่างครับ
สองกับเก้า วิ่งล่างเก้าเด้อครับพี่น้อง
ครับชุดเด่นสองชุดครับเก้าสองเก้าสามครับ
ครับ เก้าสองเก้าสามครับ
ครับเท่านี้ละเก้ามาเชียร์ครับผม
ครับอย่าเผลอเด้อครับพี่น้องเลขล่างเดินดี ครับผม ก็ อันนี้คือชุดเน้นแล้วนะพ่อนะบัดนี้ ครับผม
ครับชุด เน้นแล้วครับโค้งสุดท้ายคือ
ครับ
บังคับหน่อยชุดครับผม
นี้กระแสเลขดังเลยเนาะพ่อเนาะหกหนึ่ง
ครับ
หก
หนีเลย
<laughs> ครับผม โอ้พอเอาแปดมาแทนหกกับหนึ่งได้ครับผม เพราะว่าพ่อคำนวณไปคำนวณมานี่แปดเด่นขึ้นมาเลยป่ะครับผม
ครับผมไอ้ เบิ่งเหล่าสู สูตรนี้สูตรติดแปดนี่มันมีศูนย์ห้า หกแปด
ครับ
เออศูนย์ห้าหกมันดับมันคง คงจะเหลือแปดนั่นแหละที่สิมาแทนได้ครับ
อ๋อครับผม ครับพ่อก็มีหลายสูตรอยู่เด้อครับผมพ่อก็สอนนำเชียร์ไปบางสูตรแล้วเด้อครับผมครับขอขอบคุณพ่อครับอันนี้ก็ มาให้เป็นโค้งสรุปโค้งสุดท้ายเนาะพี่น้องเนาะ เน้น แปดหนึ่งบครับผมบนแล้วก็ ล่างก็คือเก้าสองกับเก้าสาม ไม่ต้องกลับครับผมครับ
ครับเรียกพ่อฝันมันสิมาบ่เก้ามาเชื่อฝันว่าไอ้ ฝันว่าเห็นแม่ยิ่งอุ้มลูกแม่อุ้มอุ้มคาบไว้มองแอวนี่แม่อุ้ม อยู่ทั้งเฮียน
ครับผม
แม่กับลูกเนี่ยใส่ชุดแดงหมดเด้เพราะว่าเด็กหน่อยนะลูกกับแม่ใส่ ชุดสีแดงหมดเลย
ครับ อืม
นี่แหละพ่อฝันฝันทำนี่แหละวันพระ
แม่กับลูกอุ้มลูกสีอ่าใส่ชุดสีแดง
ครับครับลูกก็แดงแม่ก็แดงคาบ
เล็กน้อย ครับ
คาบเอวอยู่ไหม
เลขบนอยู่ตั้งเทิงที่ครับ
ครับเพราะว่า เลขสูตรนี่คือตัวเดียวคือร้อยเปอร์เซ็นต์เลยหนึ่งข้างบนครับ
อ๋อครับผม ถ้าตีความฝันล่ะครับพ่อ
นี่คำฝันครับคำฝัน
ความความฝันก็คือให้เด่นหนึ่งเลยเนาะพ่อเนาะ
แมนครับผม
ครับเด่นหนึ่งครับ เลขอ่า พอนี่เด้อครับผมแปดหนึ่งหนึ่งแปดนี่แหละครับพี่น้องเนาะครับผมตีออกมาแล้ว ครับ เอาพ่อ ลูกหลานเก่ามาเชียร์กะถ้าเกิดว่ามีแบบ พิเศษออกมาอีกเดี๋ยวพ่อกะอ่ากิ้งกลางมานะครับผมลูกจะโทรขึ้นครับผมใกล้ๆมือนะพ่อเนาะ
ครับกันจังใดกัน เอ่อพลิกล็อกจังใดก็เดี๋ยวพอสิ โทรไปครับผม
ครับผม ครับสำหรับคลิปนี้ก็ อ่า ขอบพระคุณพอครับผมที่อ่านำนำทางนำแนวทางให้กับลูกกับหลานเนาะครับผมเพื่อได้โชคได้ลาภครับผม ครับพ่อลูกก็สิรบกวน
ครับขอให้อยู่ดีมีแห้งเด้อเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์
ครับ
น้ำเชียร์ผ้ารวยก็ได้ครับขอให้อยู่ดีมีแห้งครับผม
ครับพ่อขอบพระคุณครับผม ครับพ่อ สวัสดีครับนอนหลับฝันดีครับผม
ครับสวัสดีครับผม
เอาครับพี่น้องครับผม เลขพอกับมีการเปลี่ยนแปลงนะครับเนาะ หลังจากพอให้หนึ่งห้าหกเป็นตัวเด่นกับเหลือหนึ่งกับแปดได้ครับผมแปดมาแรงครับผมแต่ว่า สายวิ่งก็คือเลขหนึ่งนะครับผมสำหรับบน พอจับให้แปดหนึ่งหางเดียวเลยครับผม ครับ แล้วก็เลขล่างเดินดีด้วยครับผมสองกับเก้าพอให้วิ่งล่างเก้าจับคู่เก้าสองเก้าสามครับผมครับ แถมเลขฝันพอก็คืออ่าฝันเห็นอ่าแม่กับลูกนะพี่น้องเนาะแม่อุ้มลูกแดงๆครับผมใส่สุดแดงนำครับ กับพ่อก็มั่นใจว่าหนึ่งสิมาบนเด้อครับผมครับ เอาพี่น้องถ่ายคลิปนี้ก็ขออวยพรให้พี่น้อง เอฟ ซี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันกับเก่ามาเชียร์เด้อครับผมงวดวันที่สิบหกกันยายนหกสิบห้าสุขูสุขคนครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ